สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะวันนี้เรามีภารกิจนะครับอยู่ที่ไร่โชคเย็นจิตนะครับ มาลากหกล้อออกจากแปลงนะพอดีฝนตกลงมาเมื่อกี้นะครับ อยู่กับน้าไทยด้วยนะนี่น้าไทยเป็นคนลากนะครับ กับเจ้า น่าจะนิวฮอลแลนด์นะ6600คันนี้นี่กำลังถอยหลังเข้ามาเลย <laughs> เรานำหน้ามาก่อนนะ นี่อยู่แปลงอ้อย ได้โชคเย็นจิตนะกับปลาต่อยหกล้อ เอาปุ๋ยมาใส่นะออกจากแปลงไม่ได้ฝนตกหนักนะครับ <laughs> 6600นี่มาถ่ายตัวแรงนะ จริงๆคือไม่ได้ติดหลุมนะแต่แค่ทางออกมันลื่นนะ ก็เลยต้องนำรถไถมาลาก นี่นะเตรียมโซ่มาเรียบร้อย นู่นนะออกมาจากนู่นเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนลากออกกัน นะครับเริ่มนะ กับนิวฮอลแลนด์600ได้โชคเย็นจิต มาแล้ว ลากออกเลยนะ อ๋อ ไปแล้ว สบายสบายนะ แต่ถ้าให้ขับขึ้นเองนี่น่าจะ ยากนิดหน่อยนะ มีฟรี <laughs> ปลดโซ่ นะเรียบร้อยนะฮะ เสร็จภารกิจ
ออกมาทันฝน
ออกจากแปลงไม่ทัน นี่นะ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้กับนิวแลนด์นะกับน้าไทย 6600ก็เตรียมตัวกลับบ้านเสร็จเรียบร้อย ไปแล้ว <laughs>
มันไม่ไป